สำหรับคนที่ใช้ iPhone ขับ Bolt นะครับดูคลิปนี้ให้จบกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับสำหรับคนที่สไลด์เปิดงานมาแล้วเป็นแบบนี้ขึ้นแบบนี้จะแก้ไขยังไงนะครับสำหรับคนใช้ iPhone ไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่นะครับถ้าเข้าแอปมาแล้วขึ้นแบบนี้เป็นอาการแบบนี้นะครับวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับให้เราเช็คที่โทรศัพท์ของเราก่อน โดยเบื้องต้นอันดับแรกนะครับให้เรากดนะครับสิทธิ์ตำแหน่งที่ตั้งนะครับมันขึ้นมาหน้าไหนนะครับให้เรากดคำว่าตำแหน่งที่ตั้งนะครับถ้ากดไม่ได้แบบนี้นะครับให้ไปเช็คขั้นที่สองเนาะวิธีการนะครับให้กดที่ตั้งค่านะครับจากนั้นเลื่อนมาด้านล่างนะครับจะเจอคำว่านี่ครับความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยเนาะกดเข้าไปได้เลยนะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับบริการหาตำแหน่งที่ตั้งของใครนะครับถ้าปิดอยู่แบบนี้คือไม่ถูกต้องนะครับให้กดเข้าไปแล้วจากนั้นให้เรากดเปิดได้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้เรากลับมาที่แอป Bolt ของเรานะครับแล้วทำการสไลด์เปิดงานนะครับถ้าสไลด์เปิดงานได้ตามปกติแปลว่าแอปปกติแล้วนะครับสำหรับของใครที่บริการหาตำแหน่งที่ตั้งนะครับเปิดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อเราสไลด์เปิดงานนะครับมันขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะครับให้เรากดคำว่าสิทธิ์ตำแหน่งที่ตั้งนะครับเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะครับให้เรากดคำว่าตำแหน่งที่ตั้งเนาะเมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับให้เราเลือกคำว่าตลอดเวลานะครับ
จากนั้นนะครับให้เรากลับมาที่แอป Bolt นะครับแล้วลองแสดงออนไลน์ดูนะครับถ้าขึ้นเป็นสีส้มแบบนี้แปลว่าแอปปกติสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับคอมเมนต์มีประโยชน์ให้ผมหน่อยเดี๋ยวของ Android ผมทำคลิปให้ทีหลัง